คือตอนทุกวันเนี่ยอย่างที่เราพูดกันมีการพูดคุยเรื่องจักรวาลการใช้ชีวิตของมนุษย์ในอวกาศเพราะว่าเราส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์เราส่งมนุษย์ไปดาวอังคารหรือว่าที่ไหนๆในจักรวาลเราไปสร้างสถานีอวกาศอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะบนแหล่งพักพิงบนดวงดาวอื่นๆค่ะแล้วก็มีการทำอาหารสำหรับนักบินอวกาศที่จะต้องไปแบบไปหล่อเลี้ยงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่เคยมีใครพูดถึงการซักผ้าในอวกาศเลย
ถุง
การซักรีดเนี่ยเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยแหมมนุษย์ที่ใส่มันเหงื่อออกมันสะสมเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะดังนั้น NASA และ Procter & Gamble เจ้าของแบรนด์ซักรีด Tide ร่วมมือกันแล้วค่ะคิดค้นแล้วก็แก้ปัญหาการซักผ้าในอวกาศให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะมาและตอนนี้นะเราเนี่ยประเทศไทยเรายังสรุปเรื่องวัคซีนไม่จบ NASA เข้าไปซักผ้าในอวกาศกันแล้วด้วยนะคะไม่กลับมาวัคซีนได้อย่างไรProcter & Gamble นะคะเจ้าของแบรนด์ซักรีด Tide ได้บอกว่า Tide ได้ลงนามในข้อตกลง Space Act กับ NASA เพื่อช่วยในการพัฒนาน้ำยาซักผ้าและเทคโนโลยีในอวกาศภายใต้ข้อตกลงนี้ NASA อาจจะทดสอบและศึกษาวิธีการทำความสะอาดเสื้อผ้าในอวกาศให้สะดวกมากขึ้น คือปัจจุบันนี้บนสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ไม่มีเครื่องซักผ้าค่ะ นักบินอวกาศจำเป็นจะต้องสวมเสื้อผ้าชิ้นนั้นๆเนี่ยคือสวมอยู่นานๆไม่ต้องถอดไม่ต้องทำอะไรเลยสวมจนมันสกปรกพอมันสกปรกแล้วทำไงก็โยนทิ้งไป ดังนั้นในช่วงที่มีภารกิจเติมเสบียงให้แก่นักบินอวกาศเนี่ยก็จะต้องมีการขนส่งเสื้อผ้าใหม่ขึ้นไปและเสื้อผ้าที่จะทิ้งก็เอากลับลงมาใช่ไหมคะ มันต้องทำแบบนี้ทำให้นักบินอวกาศนั้นจะมีเสื้อผ้าสะอาดอยู่เสมอแต่ว่าถ้าคิดในระยะยาวแล้วเนี่ยคงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีค่ะ หากที่จะสามารถจะส่งนักบินอวกาศไปไกลมากขึ้นน่ะการที่จะเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะเขาก็เลยคิดว่าอ้าวซักผ้าในอวกาศเลยละกันก็เลยเกิดที่มาของโครงการนี้แหละคุณนศคะ
ครับ เกิดปัญหา 2-3 อย่างที่เกิดขึ้นก็คือว่าในอวกาศเนี่ยเราเรียกว่าสภาวะไร้น้ำหนักเห็นไหมฮะก็เห็นคุณเสื้อดำเนี่ยลอยมาหาเนี่ยนะครับมากอดกันเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นน้ำเนี่ยนะครับเราเคยเห็นว่าเวลาที่เขากินเนี่ยเขาจะมีน้ำเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆกลมๆเลยนะคุณตะมันไม่ได้อยู่ในแก้วนะแล้วเขาก็
อืม
มาแบบว่าเอาดูดเอาเลยอะไรเงี้ยมันจะเป็นก้อนแบบคล้ายๆเป็นลอยอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้น พอการที่เราจะซักผ้าเนี่ยการที่เราซักผ้าเนี่ยคือการเราเอาน้ำแล้วก็ detergent คือผงซักฟอกเนี่ยเข้าไปทำความสะอาดในตัวเนื้อผ้าในขณะที่มันเป็นสภาวะในน้ำหนักเนี่ยครับผมคิดว่าการที่เอาน้ำเข้าไปเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับแล้วก็มันก็ไม่ผสมกันแหละเอาอย่างเงี้ยเอาตรงๆนะเนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยน้ำในอวกาศเนี่ยมันจะเป็นกลมๆอย่างเงี้ยครับ
อื
มันไม่มีน้ำหนักนะฮะมันก็เป็นก้อนๆอย่างเงี้ย
ม แล้วยังไงอะแล้วก็เราก็อ้าปากให้ก้อนน้ำเนี่ยมันอ๊อบเข้าไปในปากงี้เหรอ
แล้วก็ จุ๊บเอา ใช่ เพราะฉะนั้น
อ๋อ
น้ำในอวกาศก็มีน้อยอยู่แล้วนะครับคือจะกินเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะแล้วก็อาหารที่อยู่ในอวกาศเองก็จะเป็นแพ็คๆเนี่ยที่เป็นแบบดูดสุญญากาศไว้ก็คือแห้งๆนะครับแล้วก็แบบ
อืม อืม
คือการ ก่อสภาวะไร้น้ำหนักขนาดที่เป็นปัญหาเพราะฉะนั้น พอเขาจะเอาเรื่องของซักผ้าเนี่ยซักผ้าก็คือเรียกว่าซักแห้งอวกาศแล้วกันผมตั้งชื่อให้
อืมๆซักแห้งอวกาศ
พอมันซักแห้งบนอวกาศได้แปลว่ามันก็ซักแห้งในโลกได้ซึ่งเป็นเรื่องที่เราชอบ <laughs> เพราะว่าเราไม่ต้องซักเองใช่ไหมฮะ
เออ เออ
P&G ครับกำลังแก้ปัญหาเรื่องปริมาณน้ำที่ใช้บนสถานีอวกาศอย่างที่บอกนะเพราะว่าทั้งไม่ว่าเสื้อใช้แล้วเนี่ยส่งลงมาใช่ไหมฮะน้ำก็ต้องส่งขึ้นไปเหมือนกันครับไม่
ค่ะ
ไปมาอย่าลืมว่าน้ำที่ส่งไปกลับเนี่ยไม่ใช่เรื่องรวมถึงน้ำ
อืม
ที่เราใช้นะยังมีของเสียด้วยนะครับรวมถึงปัสสาวะเราเองเนี่ยก็ต้องแบบส่งไปส่งมาเนี่ยเพราะว่า
อืม
มัน ไม่อาจจะ กำจัดอะไรโดยวิธีไหนก็ตามเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องของ น้ำเนี่ยมันยังเป็นเรื่องของ การจัดการที่ยากอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
อา นี่ไง นี่ไง
Procter & Gamble เนี่ย
อันนี้คืออะไรเนี่ย เออ
น้ำนี่ก็น้ำเหมือนกันของกินเหมือนกัน
อันนี้คือน้ำดื่มใช่ไหม น้ำดื่มเขา drinking water อ๋อ
Drinking water เห็นไหมเดี๋ยวเขาจะบีบออกมาให้ดู
น้ำดื่มเขาเป็นแบบนี้ อ๋อ เขาจะทำให้ดูนี่ไง
นี่ไงเห็นไหม
นี่ไง นี่ไง ดูภาพนี้สิ โอ้โฮ นี่ดูนี่ เขาบีบน้ำออก โอ้โฮ มันเป็นก้อน ๆ อย่างงี้เหรอ
ใช่
แล้วเขาจะกินยังไงน่ะ
ก็นี่ไงมันถึงซักผ้าไม่ได้ไง
อ๋อ แล้วไง แล้วเขาจะกินน้ำ เขาต้องทำยังไงน่ะ?
<laughs> เขาก็เอาปากดูดเลยครับ ดูดจากหลอดนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาจะเล่นใช่ไหมครับไอ้ก้อนๆเนี่ยเขาก็ปึ๊บเลยฮะ
อ๋อ อ้อ อ
เนี่ยืนี่เขาพยายามที่จะโซกน้ำบนผ้าให้ดูเห็นไหมฮะ
ม
เนี่ยพอมันบิดออกมานะครับมันก็จะปรึ๊ด
เออ บีบออกมาเป็นไง อ๋อเป็น
มันก้อนๆออกมาหมดเลย
อ๋อ เป็น อืม นี่ไง
แล้วมันก็ลอยไปทั่วเลยเนี่ยดูดิมันไม่มี
ชีวิตอ๋อ เออ
<laughs> จะซักยังไง
นี่ไงชีวิตในอวกาศก็เลยซักผ้าไม่ได้ ตอนนี้เขากำลังพัฒนา ผงซักฟอกแบบใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวรอถ้าเขาพัฒนาสำเร็จแล้ว คงจะมีข่าวออกมาค่ะ แต่ตอนเนี้ย
ก็ตอนนี้เขา
ค่ะ
คำนึงได้ 2-3 อย่างครับคืออย่างแรกคือความปลอดภัยในการที่จะ
ค่ะ
ใช้น้ำนะฮะแล้วก็ระบบช่วยชีวิตแล้วก็ผงซักฟอกเนี่ยต้องมีระบบย่อยสลายอย่างสมบูรณ์ฮะโดยที่ไม่มีเหลืออะไรที่แบบว่าให้เกิดอันตรายได้นะครับก็
อืม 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 ดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นนะ
ประมาณนี้ฮะ
ถ้าเราไม่เห็นเนี่ย เราไม่เห็นคลิปใน beartai BRIEF อะ คนที่อยู่ใน Clubhouse มาดู คือเราไม่รู้เลยว่าน้ำในอวกาศ ขนาดอยู่ในมือเนี่ย มันยังไม่ มันยังไม่นี่เลยอะ มันยังไม่ลงพื้นเลยอะ มันก็ยังแบบว่า
มันลอยไปเรื่อยด้วยนะมันเป็นก้อนๆๆๆไปหมดเลย
เออดูสิ มันลอยเลยติดอยู่กับผ้าอย่างเงี้ย อืม ชีวิตมันยากนะไปทำไมนะอวกาศ <chuckles>
นี่ขนาดว่ามีการวิจัยด้วยซ้ำนะฮะว่าพอมันสภาพไร้น้ำหนักเนี่ยเลือดในร่างกายของมนุษย์เองเนี่ยที่ไปอยู่ในอวกาศนานๆก็มีปัญหาคุณตะ
เออ อ้อ อืมอืม
เพราะเราอยู่ในโลกนี่เรามีแรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับเรา
ๆ ค่ะ
หัวใจเราปั๊มเลือดเราไปในระบบการทำงานต่างๆพอไปอยู่ในอวกาศเนี่ยมัน
อือๆ
มันไร้น้ำหนักอ่ะ มันก็กลับมาถึงโลกต้องมีการแบบเข้ามาตรวจเข้ามาปรับปรุงอยู่บนอวกาศนานๆนี่ก็สุขภาพก็จะเสียเหมือนกันเพราะว่า
อา
อยู่ในสภาพไร้น้ำหนักนานการหมุนเวียนของเลือดหรือว่าการทำงานของอวัยวะต่างๆก็จะเปลี่ยนไปครับ อันนี้เป็นข้อยากหนึ่งที่เราจะไปอวกาศ
อืมค่ะอะ